แต่อย่างที่ผมเรียนรู้จากโรนัลโดได้อีกอย่างหนึ่งแล้วเอามาใช้กับโลกธุรกิจก็คือ เขาไม่ได้ success เพราะว่าตัวเขาคนเดียว แต่เขามีทีมที่ยิ่งใหญ่
อืม อืม
ที่มี commitment ที่สูงล้อมรอบเขาเขาด้วยเหมือนกัน รู้ไหมครับว่าเขามีคนติดตามเขาอะครับเพื่อที่จะเป็น personal chef เชฟไว้สำหรับทำอาหาร
อ่า ครับ
ว่าวันนี้ทาน coconut oil หรือยัง เห็นไหมครับว่าพอเขาไปนั่งปุ๊บมีโค้กอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาเลือกที่จะย้ายโค้กออกทันที
จำได้จำได้ครับ
นะครับ
หุ้นตกระนาว
ใช่ไหมครับแล้วเขาก็เป็นคนที่เสียสละเยอะมากใช่ไหมครับเขาไม่กินโค้กเขาเขาทานอาหารมี discipline key คือ discipline ที่สูงมี work ethic ที่สูง
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเขาเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และชัดเจน แล้วเขาก็มีแรง drive มีความทะเยอทะยานที่สูงมาก ซึ่งผมไม่เคยเห็นใครที่มีแรงทะเยอทะยานที่สูงเท่ากับเด็กคนนี้
โอเค
ที่จากเป็นคนที่ตัวเล็กๆ skinny boy แต่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ว่าเขาจะเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ เขาไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์อะไรเลย แต่เขามีพรแสวง เขา willing ที่จะที่จะเสียสละ ที่จะอดทนที่จะรับความเจ็บปวด เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเขา แล้วเขาก็ลงทุนเพื่อที่จะ leverage beyond มากกว่าสิ่งที่เขามี ก็คือทีมรอบตัวของเขาทุกทุกทีทุกคนที่ที่ commit ให้เขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ เขามีทีมที่ยิ่งใหญ่ล้อมรอบของเขา
อืม
ซึ่งมา back up เขา ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นการโชว์ work ethic แล้วก็โชว์ commitment ที่ที่ผมไม่เคยเห็นใครไปถึงระดับนี้มาก่อน เหมือนเฟอร์กูสันให้โอกาส เขาไม่ปล่อยให้โอกาสที่เขาได้เนี่ยเสียเปล่าเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ apply กับโลกความเป็นจริงได้นะครับ หลายๆคนเป็นคนที่เก่งเยอะแต่ขาดโอกาส
อืม
การที่เราได้โอกาสแล้วเนี่ย เรายิ่งต้องทำทำให้เต็มที่เลย อันนี้เป็นอีก lesson learn ที่ผมเรียนรู้จากโรนัลโด มีนักธุรกิจหลายคนที่ qualify มากกว่าผมเยอะมาก ที่ควรจะมานั่งอยู่ที่ผมใช่ไหมครับ แต่ขาดโอกาสนะครับ บางคนอาจจะไม่พร้อมทั้งฝั่งของภาระครอบครัว health issue บ้าง จังหวะชีวิตบ้าง ภาระต่างๆบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกท้อบางทีครับ เราต้องรู้ว่าเราโชคดีมากๆ เมื่อเทียบกับอีกหลายๆคน ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว แต่เราต้องโชคดีด้วย
อืม
แล้วก็มีจังหวะชีวิตที่ถูกต้องด้วย มีจังหวะที่ดี มีโอกาสที่ดี อย่างโรนัลโดเนี่ย ถ้าเดวิดเบคแฮมไม่ได้แบบเฟอร์กูสันไม่ได้เตะรองเท้าสตั๊ดถูกคิ้วเนี่ย คงไม่มีทางเกิดถูกไหมครับ
ใช่
พวกนี้มันเป็นโอกาสชีวิตทั้งหมดเลยที่นานๆที่จะเกิด แต่ที่สำคัญคือพอเกิดปุ๊บเนี่ย แล้วพอคนให้โอกาสปุ๊บเนี่ย หรือโอกาสมันมันมันเข้ามาในชีวิตพอดีเนี่ย เขาทำเต็มที่
อืม
เขาไม่ปล่อยให้โอกาสเนี่ยมันเสียเปล่าเลย เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า แต่เขากัดฟันแล้วลุยเต็มที่ เขาเลือกที่จะเสียสละทุกอย่างที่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 สำคัญสำหรับนักฟุตบอล ผมคิดว่าคนเราอย่างแรกคือต้องต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับอย่างที่สองพอรู้ว่าตัวเองได้โอกาสแล้วเนี่ยต้องต้องยิ่งทำให้เต็มที่
อืม
อย่า question ตัวเอง อย่าตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ ทุกคนผมเชื่อว่าถ้าพยายามจริงๆเนี่ยมันทำได้นะครับมนุษย์เราจะจะ normalize แล้วก็จะปรับตัวได้เก่งมาก เหมือนถ้าใครคิดว่าฉันวิ่งมาราธอนไม่ได้หรอกใช่ไหมครับวิ่งหนึ่งกิโลก็เหนื่อยแล้ว
อืม
ลองวิ่งทุกวันสิครับ หนึ่งกิโลมาเป็นสองกิโลเป็นสิบกิโลเริ่มที่จะไม่เหนื่อย
ครับ
เริ่มที่จะปรับตัวได้ หรืออย่างผมเมื่อก่อนเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียน จะให้อยู่อยู่ไม่สุขอะครับ
ครับ
จะให้มานั่งนิ่งๆเฉยๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงทรมานมาก แต่พอมันฝืนตัวเองปุ๊บ ร่างกายมันปรับตัว มนุษย์เรามันปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้พอทำบ่อยๆเราก็จะชิน ผมนั่งอ่านหนังสือวันละสิบ สิบสองชั่วโมงช่วงมหาลัยเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย หลังจากทำไปได้สักพักหนึ่งมนุษย์เราจะปรับตัวเก่ง
อืม โอ้อันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมคิดว่าสำหรับ talent เลยแหละ นะครับใครที่เพิ่งเริ่มต้นตั้งใจทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เริ่มมีโค้ชนะครับที่มองเห็นเห็นถึงโอกาสเห็นถึงศักยภาพของเราลุยเต็มที่นะครับโอกาสมีรออยู่ข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่แน่นอนคนตั้งใจยังไงก็ไม่ พลาดไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับกับความตั้งใจ